การรู้สึกพระองค์ว่าได้ตรัสรู้แล้ว วจนะของพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในหนังสือเล่มตถาคต ภิกษุทั้งหลาย ก็เมื่อเราเป็นผู้มีความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตายเป็นธรรมดา มีความโศกเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองเป็นธรรมดา ด้วยตน ก็รู้จักโทษแห่งสิ่งที่มีความเกิด แก่ เจ็บ ตาย โศก เศร้าหมองเป็นธรรมดา ครั้นรู้แล้วจึงได้แสวงหานิพพาน อันไม่เกิด ไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย ไม่โศก ไม่เศร้าหมองเป็นธรรมดา อันไม่มีสิ่งอื่นยิ่งไปกว่า อันเกษมจากโยคธรรม เราก็ได้บรรลุนิพพานนั้น อันหนึ่ง ปัญญาเครื่องรู้เครื่องเห็น ได้เกิดแก่เราว่า ความหลุดพ้นของเราไม่กลับกำเริบการเกิดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ภพที่เกิดใหม่มิได้มีอีกดังนี้ กราบสาธุธรรมคำพระศาสดาเจ้าค่ะ